น้อง ตอนเย็นพี่น้อง พบกับอ้วนบ่าวลาวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ ช่องยูทูบทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง มาเก็บบักนาวคือเก่ามื้อนี้ เพื่อสิมีคลิปกินข้าวปุ้นให้เบิ่งมื้อแลงเลยพี่น้อง ตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดหยังกินวะ 360 เด้งไปสามคนพี่น้องเอ้ย คนติดตาม เห็นใจเขาแหน่เด้อ บ่าวยูทูบเอ้ย นี่แหละบักนาว เก็บบักนาวคือเก่ามื้อนี้ นี่คือเหี่ยวแท้พี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้คือฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ยูทูบก็เห็นใจบ่าวอ้วน อ้วนบ่าวลาวคนนี้เด้อ ช่องยูทูบเอ้ย ให้เด้งออนไลน์เห็นใจแหน่ เทื่อสิฮอด 1,000 ซับพี่น้อง จักสิหาคนมาแต่ทางใดพี่น้องเอ้ย ใส่บักนาวพี่น้อง บักนาวหลายอยู่ นาวขี้กากตัวพี่น้อง แต่หอมอยู่ นี่แหละชีวิตกรุงเทพฯพี่น้องเอ้ย หาเช้ากินค่ำ คันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้พี่น้อง โอ้ หลายอยู่ตัวนี้พี่น้อง บรรยากาศ ผักกะเดาเขากำลังออก มื้ออื่นเด้อพี่น้อง สิปล่อยคลิปนี่พี่น้อง ก็ลงไปแล้ว เขียนบ่เป็นพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศ ตำข้าวปุ้นใส่กุ้งพี่น้อง คือสิแซ่บว่ะ คิดอยาก หญ้าก็หลายพี่น้อง เดี๋ยวเมือก่อนไป หญ้าเหมือนกันเลยพี่น้อง นี่แหละนี่ ย่างแต่สวนพี่น้องก็เบื่อแล้ว FC ก็ดี คลิปซ้ำเดิมๆพี่น้อง พี่น้องก็บ่อยากเบิ่งแล้ว มีคลิปใหม่ๆคืออยู่ ນີ້ເຮົາກຳລັງຍ່າງເມືອພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກຳລັງຍ່າງເມືອຫ້ອງຕອນນີ້. ຂອບຄຸນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໄປລະ.